เอออ่ะอ่ะเออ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  พี่อย่าถาม มีคนถามดิฉันทุกวันเลยว่าดูฮวงจุ้ยหรือเปล่าอย่าถามเลยค่ะ ถ้าเป็น เอฟ ซี กันต้องรู้จักดิฉันดีนะคะ ถ้าถามว่าดูฮวงจุ้ยหรือเปล่าแสดงว่าไม่รู้จักดิฉันนะ ถ้ารู้จักแพรรี่จะไม่มีคำถามนี้ <laughs> ดูฮวงจุ้ยไหมดูอะไรไหม แสดงว่าไม่ได้เป็น เอฟ ซี กันจริงนะถ้าเป็น เอฟ ซี กันจริง จะต้องไม่ถามคำถามนี้ แสดงว่าไม่รู้จักเรา <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้วีนไปเยอะแล้วขี้เกียจวีนแล้ว วันนี้วีนไปแล้วช่วงบ่ายหมดหมดโควต้าวีนละ วีนได้วันละหนึ่งครั้งค่ะอย่าวีนบ่อย มีโควต้าให้วีนได้วันละหนึ่งครั้งแค่นั้นพอ ไม่วีนละขี้เกียจ สวัสดีทุกคนนะคะ สองพันสามร้อย ฝากติดตามช่องนี้ด้วยเด้อ ล้างรองเท้าก่อนดินมันฟู ดินมันถมใหม่ไงแล้วมันเวลาฝนตกแล้วมันฟูดินมันถมใหม่ ดินมันถมใหม่ ดินมันถมใหม่ ทำตามใจคนจ่าย ไม่ได้สร้างทีเดียวทุกคนสร้างมาสามปีแล้ว บ้านอ่ะเพิ่งสร้างปีนี้จริงแต่ว่าที่เอยอะไรเอยกำแพงอ่ะทำมาสามปีแล้วค่ะค่อยๆทำมันค่อยๆทำมันก็เลยไม่ได้มันก็เลยไม่ได้หนักมากเหนื่อยไหมเหนื่อยแหละถ้าสร้างบ้านแต่มันก็ มันไม่หนักมากเพราะว่ามันไม่ได้ทำทีเดียวอันนี้ใช้เวลาในการ ค่อยๆทำค่อยซื้อที่มา แล้วก็ถมดินถมดินเสร็จแล้วก็ถมดินปีหนึ่ง อีกปีหนึ่งก็ทำกำแพง ทำกำแพงแล้วก็อีกปีหนึ่งก็ค่อยสร้างบ้าน สามปีแล้ว แต่ปีหน้าต้องเสร็จแล้วปีหน้าดิฉันต้องได้อยู่บ้านหลังนี้ค่ะ ปีหน้าดิฉันต้องได้อยู่บ้านหลังนี้ เพราะว่า ใช้เวลาในการสร้างก็ บ้านจริงๆสร้างไม่นานนะอันนี้เพิ่งสร้างได้แค่สร้างตั้งแต่มีนามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาเจ็ดเดือนเอง เจ็ดเดือนเองบ้านเนี่ยเจ็ดเดือนได้ขนาดนี้ ถือว่าเร็วนะเจ็ดเดือนเองบ้าน บ้านจริงๆเขาสร้าง จ่ายค่าช่างอะนะ เนี่ย เวลาเราอยู่ข้างบนเราก็เห็นหมด ไอ้เปิ้ลมึงจะสู้เขาได้เหรอ
เอา เอา
ปื๊ด ปื๊ดสู้ไม่ได้สักลูกเออปื๊ดเลยปื๊ด เขามาจากบุรีรัมย์นะนะปื๊ดอ่ะ สู้บุรีรัมย์ไม่ได้เลยปื๊ดเออ ดูเด็กโรงเรียนหนองคานสู้เด็กโรงเรียนบุรีรัมย์ไม่ได้
เอา
เออ เออเอา
เอา
มาจากบุรีรัมย์แม่ยายแซว ข้างบนมีข้างบนมีห้องนอนเดียวเองหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องทำงานแล้วก็สองห้องน้ำค่ะ ห้องไม่เยอะ ห้องไม่เยอะค่ะ ห้องไม่เยอะ นี่ห้องทำงานเนี่ย คุณครูพละแพ้ไม่ได้ น้ำเต็มเลยน้ำเต็มบ่อเลย น้ำเต็มบ่อเลย เนี่ยตอนเย็น เราก็มานั่งอยู่ตรงนี้ถ้าดิฉันมาอยู่ดิฉันก็จะมานั่งตรงนี้ มานั่งตรงนี้แล้วก็นู่นมองไปตรงโน้น สบายใจ ไม่วุ่นวายกับใคร วิวห้องทำงานค่ะอันนี้เป็นวิวห้องทำงานทั้งหมดเลย ก็จะเห็นต้นไม้หมดเลย เห็นรอบเลย เห็นสวนยาง เห็นต้นไม้สองต้นนี้ที่เราซื้อมา นี่มี มีอันนี้หมดมีวิวหมดเลยทุกทุกมุม ทุกมุมของบ้านมีวิวหมด อันนี้ก็เป็นอีกวิวหนึ่งวิวแบบใหญ่ๆเลย หน้าต่างแบบใหญ่ๆเลยเอาไว้ดูภูเขา เอาไว้ดูภูเขาค่ะดิฉันชอบภูเขา ดิฉันชอบภูเขาชอบสีเขียว เกิดวันพุธค่ะก็เลยชอบสีเขียว ชอบสีเขียว ไป บ้านที่จันทร์ใช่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 บ้านที่จันทร์ เห็นหมดนี่วิวอันนี้ก็หน้าต่างจากห้องจากห้องแต่งตัวเนี่ยเห็นชัดเลย เห็นหมดอะอยู่ห้องแต่งตัวก็เห็น เห็นหมด เห็นหมดจ้ะ อยู่จากห้องน้ำก็เห็น นี่ห้องน้ำตรงนี้จะเป็นอ่าง อ่างอาบน้ำ
แกพี่ตาลองตาไม่ตีหรอก
เปิดออกไปก็ได้นะ
แต่
เห็นหมดทุกมุมแหละถ้าใครมาใครมาใครไป
ถ้าจะออกแกต้องเสิร์ฟไกลถ้าไม่อยากให้เขาแบบตีใส่แก เออถ้าแกเล่นกับพวกพี่กล้าอะไรเงี้ย มันจะได้โต้นาน
เออถ้าแกอันนี้แกอันนั้นนะ แกอันนี้อันโน้น
มาแม็กถึงมา เฮ้ย
อ่าอ่าอ่าตีใส่เหรอ เดี๋ยวข้างบนมันมีก้อนอิฐอยู่นะไม่รู้เหรอ
ออกว่ะอุ๊ยออก
ตียังไม่ถึงอ่ะ
มา
โอ้ดูแม่ดิฉันเดินเก่งไหมล่ะ
เอา
ทุกคนรู้ไหมว่าดิฉันเดินเก่งเหมือนใครโนน เนี่ยเห็นหรือยัง <laughs> รู้หรือยังว่าดิฉันเดินเก่งเหมือนใครนน อย่าคิดว่าที่สามไร่จะทำให้ดิฉันเหนื่อยได้ รั้วหน้าบ้านจะอยู่ตรงที่แม่เดินนู่นค่ะ รั้วหน้าบ้านทำทีหลังเลยค่ะ
เอาออกเกมไป
รั้วหน้าบ้านทำทีหลังเลย
ไป
ขโมยไม่เล่นเนาะ
ไม่เล่น
โอ้ยแนวอ่ะ
อะไรนะพูดอะไรนะ
เปล่าเปล่า
เดี๋ยวก็ได้กลับบุรีรัมย์ไม่รอดหรอก
โอ้ยแนวอ่ะ ไหวเปล่ามีแรงป่ะน่ะ เห็นบอกว่าเดินทั้งวันเนี่ยเดินได้ไกลๆหน่อยวะสักหนึ่งแมตช์ ขอยืมหน่อยพี่จ๋า
หักลง
อย่าไปขี่เยอะน้ำมันมันจะหมด
เอานี่เติมน้ำมันเหรอ
ไฟไฟไฟ ไฟฟ้า
อืม
เอาฝากลงแป๊บ น้ำมันหมดไหม น้ำมันหมด
โอ้โหน้ำเหงื่อ
ให้กินมึงเอายายแอดกลับไปด้วยนะมึง
เออท่าไหนมึง
แย่เตี๋ยปื๊ดเปล่า
ไหน
คนเนี่ยครับ
ไปอะเอามา
เตี๋ยปื๊ด
ไอ้เฟิร์สมึงตีดีๆอะ โอ้ยมึงตีกันซะเลย
มือตื้อ มือตื้อเลยค่ะขออนุญาตไปจากตรงนี้ก่อนนะ
ผ่านไงอย่างนั้นแหละที่จับเรือ
นี่ค่ะวิวหน้าบ้าน วิวหน้าบ้าน แต่ตอนนี้หน้าบ้านเท่ากับเป็นที่เก็บของไปก่อน เก็บของช่างไปก่อนอันนี้วิวหน้าบ้านค่ะอันเนี้ยหน้าบ้านอันเนี้ยวิวหน้าบ้านหน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออก หันไปทางทิศนี้ค่ะ วิวหน้าบ้านมีต้นไม้สามต้น
สวัสดี สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะพามาดูบ้านนะครับ บ้าน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออ
ผมจะมาอยู่ในอนาคต
<laughs> ประกรณ์สีไม่ค่อยจะตื่น เปิดไฟฉาย นี่ค่ะ เออ ถ้าใครจะมาหาก็ต้องรอนะ จะนั่งรอที่ห้องตรงนี้ถ้าใครมาหานะคะดิฉันจะต้องนั่งรอที่ห้องตรงนี้ จะต้องนั่งรอที่ห้องตรงนี้ค่ะ เพราะว่าห้องตรงนี้ จะเป็นห้องรับแขก ห้องรับแขกก็วิวสวยนะคะชั้นหนึ่งชั้นสองสวยเหมือนกันแต่จะสวยคนละแบบ ชั้นสองมันจะแบบมุมแบบกว้างกว่า มุมสูง อันนี้จะเป็นมุมข้างล่าง ก็สวยเหมือนกัน ก็สวยเหมือนกันค่ะ มุมข้างล่าง เหลืองานฉาบอย่างเดียวเนี่ยเขาเตรียมนั่งร้านแล้วเห็นไหมทุกคน เตรียมนั่งร้านแล้วค่ะเดี๋ยวก็ฉาบแล้วเอาปูนมาไว้ตรงนี้แหละ ฉาบปุ๊บก็ งานก็เร็วแล้ว ฉาบฉาบฉาบ งานก่อสำเร็จหมดแล้ว นี่เขาตีไว้แล้วเนี่ย งานก่อสำเร็จหมดแล้วจ้า เหลือแค่งานฉาบเท่านั้น ฝนไม่ตกค่ะที่บ้านฝนไม่ตก อันนี้เป็นครัว ครัวครัวครัวมีคนบอกว่าพาทัวร์โรงเรียนเหรอใช่ค่ะ โรงเรียน โรงเรียนประจำ โอ้อยู่คนละที่เจ๊จ้อเขาอยู่ เจ๊จ้ออยู่นครสวรรค์ค่ะ เจ๊จ้อเขาอยู่นครสวรรค์ดิฉันอยู่ จันทบุรีอยู่คนละที่กันเลย ใช่ห้องทานข้าวค่ะตรงนี้ห้องทานข้าว นี่ครัวแล้วก็เป็นดิฉันขอที่เยอะๆเพราะว่าอยาก